วิธีฟังเสียงเครื่องยนต์ภายในเครื่องนะครับ เพราะว่าเราไม่มีหูฟังแบบแพทย์ที่เขาใช้ฟังหัวใจฟัง ในร่างกายเรานะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่อง KaLaLand นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ โดยแบบโบราณครับ เครื่องตรงไหนที่มันดังหรือไม่ดังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้นะครับ มีปัญหาเสียงดังในเครื่อง แต่มีช่างที่เขาผ่าเครื่องดูแล้วเขาหาจุดไม่เจอนะครับ ก็เลยยกมาให้ผมลองหาดู ถ้าเราไม่มีเครื่องมือฟังนะครับ มันจะแยกเสียงออกยากมาก ใช้ไขควงที่ด้าม ปลายเป็นเหล็กโคนก็เหล็กโผล่แบบนี้นะครับ แล้วทำมือเป็น โพงๆนะครับ เอาไปป้องไว้ที่หูนะครับ เสียงมันจะชัดมากนะครับ เสียงมันจะแยกได้เลยว่าตรงไหนดังตรงไหนไม่ดังนะครับ ฟังเอาให้มั่นใจนะครับ ถ้าเราถ้าเรามั่นใจว่าเจอแล้วเราก็ ทำการรื้อลงมาเลยนะครับ แต่บางทีมันก็ยังไม่แน่นอนนะครับ มันต้องรื้ออะไรออกมาดูก่อนนะครับ ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับ ทีนี้ครั้งแรกผมก็สงสัยลูกปืน ตัวนี้นะครับ ลูกปืนแคมนะครับ ก็เลยลองตอกออกมาแล้วล้างน้ำมันแล้วลองหมุนดูก่อนนะครับ อันดับแรกก็ต้องลองหมุนดูก่อนแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ ซื้อมาเปลี่ยนเลยนะครับ ผมลองเปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับ เสียงมันก็ยังไม่หายนะครับ ยังไม่หายก็รื้อออกมาใหม่นะครับ เป็นรอบสองนะครับ ทีนี้มาเจอเลยครับ ตัวนี้นะครับ ลูกปืนข้อเหวี่ยงนะครับ ถ้าไม่ล้างน้ำมันเสียงมันจะไม่ชัดนะครับ ต้องล้างน้ำมันเบนซินก่อนแล้วลองหมุนแบบนี้นะครับ ปืนข้อเหวี่ยงถ้าไม่ล้างน้ำมันเบนซินเป่าให้แห้ง แล้วถ้าเราไม่หมุนดูมันจะไม่รู้นะครับ ถ้าไม่ล้างน้ำมันเครื่องออกหมุนดูก็อาจจะไม่รู้ต้องล้างน้ำมันเบนซินเอาน้ำมันเบนซินล้างก่อน นะครับ แล้วค่อยหมุน มันถึงจะมีเสียงออกมาแบบนี้นะครับ ลงกลับด้านดูเสียงก็จะเงียบนะครับ มันจะไม่มีเสียงนะครับ พอเจอเสียงแบบนี้เสร็จแล้วก็ซื้อใหม่มาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ ทากาวประกอบกลับคืนนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อช่างมือใหม่นะครับสำหรับช่างเก่าก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ขอขอบพระคุณท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ ช่อง KaLaLand ครับ